สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ กันเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดนะครับเกี่ยวกับเรื่อง อ่ากล่องไอเทมแล้วกันนะสำหรับอัปเดตแพทใหม่นะครับ มันมีกล่องไอเทมอยู่ชิ้นหนึ่งนะที่ อ่าค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะคุ้มค่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากล่องมันมีกล่องอะไรบ้างนะก็มาติดตามได้ในคลิปนี้ครับก็ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะ ก็ ปกติแล้วเนี่ย เราก็ต้องเติมเงินใช่ไหมถ้าเกิดเป็นสายเติมเนี่ย จะเข้ามาที่ Recharge นะครับผม ก็ต้องเติมเงินเติมอะไรไปเพื่ออ่า อ่าหาเงินนะครับไปใช้นะครับ หาเงินไปใช้ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เนี่ยกล่องเนี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเสียหนึ่งเหรียญแมวใช่ไหมเราได้ อ่าสองแสนเซนนีใช่ไหม สิบเหรียญแมวได้สองล้านใช่ไหมครับ ร้อยเหรียญแมว ได้ ยี่สิบเอ็ม ถูกไหมฮะก็คือกล่องข้างล่างถูกไหมฮะ ก็เราต้องต้องเสียหนึ่งร้อยเหรียญแมวนะซื้อเพื่อซื้อเงินเซนนีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ม ซึ่ง แต่ก่อนมันก็เป็นแบบนั้นแหละมันก็ต้องเติมกันแบบนี้เนาะถึงจะได้เงิน M ใช่ไหมฮะ แต่คราวนี้นะครับมัน มีกล่องกล่องหนึ่งนะครับมันจะอยู่ตรง Hot Sale นะครับ แล้วก็อยู่ตรงอ่า Limited Purchase นะครับ ปกตินะฮะกล่องสี่กล่องเนี้ย ถ้าเป็นก่อนหน้านี้ครับก่อนอัปเดตแพทเนี่ย มันจะสับกันมานะมันจะสับกันมา อ่าสัปดาห์ละหนึ่งกล่องนะครับ แต่คราวนี้พอมันอัปเดตแพทปุ๊บเนี่ยมันจะมาพร้อมกันนะครับ สี่กล่องเลยนะฮะ โดยจะมีสัปดาห์หนึ่งนะครับ จะมีอยู่กล่องหนึ่งที่มันลดราคา นะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งของสัปดาห์นี้มันจะเป็น กล่องนะครับ Premium Extract Gift Box นะฮะ ซึ่งกล่องตัวนี้นะมีประโยชน์ยังไงใช่ไหมฮะอ่ะผมพาไปดูนะครับ ก็กล่องนี้ครับเหลือแค่เก้าเหรียญนะครับผม กล่องเนี้ยพอเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ มันก็บอกว่า เมื่อคุณเปิดกล่องตัวนี้ครับ คุณจะได้รับในส่วนของ อ่า Attack Light Crystal นะไอเทมที่ไว้ใช้ทำในส่วนของ Oracle Crystal อะครับ สามถึงหก ชิ้นนะฮะแล้วเขาก็บอกว่าทุกๆการเปิดห้ากล่องเนี่ย คุณจะได้รับนะครับอ่า Attack Light Weapon Selection Gift Box นะฮะ ซึ่งถามว่า Attack Light Selection Gift Box คืออะไรนะครับ มันคือไอเทมชิ้นนี้นะผมพาไปดู ผมมีอยู่กล่องหนึ่งพอดีนะฮะเนี่ยเป็นเป็นกล่องนี้นะครับ เมื่อคุณเปิดมาแล้วเนี่ยผมกดใช้ให้ดูเลยแล้วกันผมก็จะเลือกไอเทมนะครับ มันจะมีไอเทมให้เราเลือกอยู่สองอย่างนะฮะ ก็จะมี Compatible Light นะครับ กับตัว Stick of With True นะครับผม ไอเทมสองชิ้นเนี้ยมันเป็นไอเทม Oracle นะ เป็นพวก ดาบเพนนะครับ ก็ราคานะครับเซิร์ฟนะครับ Memory of Fate เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปด เอ็ม นะ ส่วน Eternal Love เนี่ย ถ้าจะไม่ผิดจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ เอ็ม นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดวางขายประมูลอ่ะ วางขายคือติดประมูลด้วยนะ คือง่ายๆเลยเท่ากับว่าเราซื้อห้ากล่องใช่ไหม ถ้าเราเทียบ ตามความคุ้มเนี่ย ห้ากล่องนะครับ จะได้อันนี้มาหนึ่งอันใช่ไหมฮะ ก็เก้าห้าสี่สิบห้า ก็เสียแค่สี่สิบห้าเหรียญแมวเนาะ เราก็จะขายนะครับ ในส่วนของอันนี้ได้นะครับ ยี่สิบ เอ็ม นะฮะ ถ้าเป็นของ เซิร์ฟ Eternal Love นะ แต่ถ้าเป็น Memory of Fate เนี่ย จะอยู่ที่ แปด เอ็ม นะครับ ถ้าเรามองแล้วเนี่ย ราคาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราซื้อทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ อ่า ห้ากล่องใช่ไหม ห้ากล่อง สี่สิบห้า เหรียญแมวใช่ไหมฮะ เราจะขายได้ประมาณ แปดจุดห้า เอ็ม นะครับผม ถ้าเกิดว่าเราซื้อทั้งหมด เก้าสิบ เหรียญแมวเนี่ย เราจะขายได้ประมาณ สิบเจ็ด เอ็ม นะครับผม ซึ่งมันก็จะใกล้เคียงกับกล่องเมื่อกี้ที่ หนึ่งร้อย เหรียญแมวนะครับ ซื้อได้ ยี่สิบ เอ็ม นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ราคามันใกล้เคียงกัน ถ้าเป็นเซิร์ฟของ Memory of Fate เนี่ย คราวนี้สิ่งที่มันได้เพิ่มเข้ามาเนี่ย มันจะได้ในส่วนของ Oracle มาด้วยนะครับ ให้ผมกดให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ ผมเอาตัวนี้ก็ได้ นี่ครับ นี่ครับ มันก็ประมาณนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปลงขายใน Exchange ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมพาไปนะฮะ เนี่ยครับ ถ้าเราเอามาขายที่ Exchange เนี่ย มันจะติดประมูลด้วยนะฮะ เราก็จะมีโอกาสที่จะได้รับด้วยนะฮะ นี่ครับ เนี่ย แค่นี้เองนะครับ ก็เราซื้อมาใช่ไหม แล้วเราก็มาขายใช่ไหมฮะ ก็สอง สองกล่อง Oracle Crystal Pack เนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ เหรียญแมวเนาะ เงินที่ได้รับเนี่ย เซนนีจะได้ใกล้เคียงกันนะครับ เกือบ ยี่สิบ เอ็ม แต่ว่าเราจะได้พวก อ่า
買いか売りか、
ไอเม็ด Oracle มาด้วยนะครับ
どちらでも欲しいものは必ず見つかるでしょう。
เดี๋ยวผมให้ดู มันจะเป็นเม็ดแบบนี้ฮะ เอาไว้ใช้อัพ Oracle Crystal ต่อนะครับ ซึ่งดีกว่าซื้อแพ็คเนี่ย มันจะได้ตัวนี้มาด้วยนะ หลายเม็ดเลยนะครับ เรากดเนี่ย ทั้งหมด สิบ กล่องเนี่ยนะครับ กล่องละ เก้า เหรียญแมวเนี่ย เราจะได้ตรงนี้โคตรเยอะเลยนะครับ เกือบร้อยชิ้นนะฮะ ซึ่งดีกว่าไปซื้อแพ็คเมื่อกี้นะครับ แค่อย่างเดียวนะครับ เนี่ยดีกว่าเราไปซื้อกล่องแบบนี้แค่กล่องมันก็ได้แค่เงินเฉยๆเนาะ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ที่เซิร์ฟ Eternal Love นะ
どちらでも欲しいものは必ず見つかるでしょう。
นี่ครับตอนนี้ผมอยู่ที่เซิร์ฟ Eternal Love เนาะ
何かお探しですか？
ราคาที่ Eternal Love เนี่ยถ้าเป็น อาวุธ Oracle เมื่อกี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูนะราคานี่ครับ ติดประมูลด้วยนะ นี่ครับ เอาแบบธรรมดาเลยนะไม่ตีบวกเนี่ยนี่ครับอยู่ที่ ยี่สิบ เอ็ม เราเสียแค่ สี่สิบห้า เหรียญแมวนะครับ เราได้มา ห้ากล่องนะครับแล้วก็เปิดการันตีมา เราจะได้ไอเทมชิ้นนี้มาเลยนะครับ ยี่สิบ เอ็ม นะครับเท่ากับว่าถ้าเกิดว่าเราเสีย อ่า เก้าสิบ เหรียญแมวนะเราจะได้หมด สี่สิบ เอ็ม นะครับผมซึ่งเยอะกว่า นะครับการที่เราไปซื้อแพ็ค
この取引は
นะครับ
公平かつ公開的である。
นี่ครับดีกว่าเราไปซื้อแพ็คตรงนี้เห็นไหมฮะ หนึ่งร้อยเหรียญแมวได้แค่ ยี่สิบ เอ็ม นะครับแต่เมื่อกี้ถ้าซื้อนะครับ เก้าสิบ เหรียญแมวนะครับได้มา สิบ กล่องเปิดมาได้อาวุธ สอง ชิ้นขายได้ สี่สิบ เอ็ม นะฮะซึ่งติดประมูลด้วยไงก็ขายได้นะ ก็ถือว่าคุ้มค่ากว่านะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ที่ Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ